ครับบ้านกระเจาของเราเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับที่ตั้งท่ามกลางธรรมชาติและวัฒนธรรมท้องถิ่นที่งดงาม ชาวบ้านที่นี้ผูกพันกันเหมือนญาติพี่น้องอยู่กันแบบเรียบง่ายและแบ่งปัน แต่เมื่อก่อนชุมชนของเราก็เหมือนกับอีกหลายๆหมู่บ้านที่เคยประสบปัญหาความยากจน รายได้ไม่แน่นอน เด็กหนุ่มสาวต้องออกไปทำงานไกลบ้าน คนสูงวัยต้องรับภาระดูแลครอบครัว เราต้องต่อสู้กับภัยธรรมชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นภัยแล้งภัยน้ำท่วมนะครับ เกิดโรคระบาดนะครับ ขาดแคลนทุนทรัพย์ และขาดแคลนโอกาสในการพัฒนาชีวิตนะครับ จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นเมื่อพวกเราได้รู้จักและน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามรอยพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้รับโอกาสและความรู้จากกรมการพัฒนาชุมชนให้ลองคิดใหม่ทำใหม่ เราเริ่มจากสิ่งเล็กๆ เช่น การปลูกพืชผักสวนครัวหลังบ้าน ปลูกข้าวกินเอง เลี้ยงสัตว์นะครับ เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงปลา ต่อมาก็เริ่มรวมกลุ่มกันจัดตั้งกองทุนหมู่บ้าน กลุ่มอาชีพ และศูนย์เรียนรู้ชุมชน เมื่อความร่วมมือเกิดขึ้นในทุกครัวเรือน ทุกคนมีส่วนร่วม ไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลัง เราจึงค่อยๆ เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส ชีวิตของคนในหมู่บ้านดีขึ้น ทุกครอบครัวมีรายได้เสริมจากการขายผักผลผลิตทางการเกษตร หรือสินค้าของชุมชน เด็กๆ ได้เรียนหนังสือสูงขึ้น ผู้สูงวัยมีบทบาทในกลุ่มต่างๆ บ้านเรามีศูนย์เรียนรู้ มีผู้คนจากที่อื่นมาศึกษาดูงาน การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนำมาประยุกต์ใช้ในชุมชนนะครับก่อให้เกิดการสร้างงานสร้างรายได้นะครับ เกิดเศรษฐกิจของชุมชนดีขึ้นคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนเราดีขึ้น ครับตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ศาลากลางหมู่บ้านนะครับ เราก็มีแผนผังโครงสร้างของอสมนะครับ เรามีศูนย์ดำรงธรรมหรือว่าที่ทำการคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับ ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนนะครับ ที่ทำการกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านกระเจา นะครับที่ทำการกองทุนหมู่บ้านบ้านกระเจานะครับ รวมไปถึงที่ทำการกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตนะครับ ของบ้านกระเจาโครงการ แก้ไขปัญหาความยากจนกับกขคจ บ้านกระเจาครับ มุมนี้ก็จะเป็นถ้วยรางวัลนะครับ เป็นโล่
ครับ
นะครับ แล้วก็เป็นใบประกาศต่างๆนะครับ ที่ กลุ่ม ชุมชนบ้านกระเจาของเราได้รับมานะครับ